เอาละครับ วันนี้จะมา review แบบเร็วๆ รัวๆ แบบไม่ต้องตัดกันเลยนะ กับ Product ใหม่ครับ นี่ครับปึ๊บอะไร Apple MagSafe Battery Pack นะครับ นี่เลย ตัวนี้นะครับเป็น MagSafe เพิ่งมาเลยขอแกะให้ดูก่อน โอ้ นี่นะครับ เฮ้ย ดูสิ เฮ้ย material ดีมากเลยอะ smooth มากเลยอะเฮ้ยเหมือนก้นเด็กอื้อหือราคาขายที่อเมริกานะครับ อยู่ที่มัน 99 เหรียญหรือ 100 เหรียญเนี่ยประมาณ 3,200เนี่ยแต่ผมซื้อมาประมาณเกือบเกือบ4,000 เพราะเป็นของหิ้วนะครับ ได้ก่อนก็ต้องแพงกว่านิดนึงนะ ก็มา review ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ยังไงก็ฝาก subscribe ด้วยนะ ผมเสียตังค์มาแล้วช่วยนิดนึงนะครับ คือว่าตัวเนี้ยนะ นี่ให้ดูเป็นอย่างนี้ครับ เป็น MagSafe ผมอะใช้ไอ้ตัวนี้มาก่อนนี่ครับ ซื้อจาก Shopee มานะ สองสีเลย ตัวละ 300กว่าบาท ตัวนี้ 3,000เกือบ4,000โหแม่งต่างกัน 10 เท่าเลย สีขาวนะครับ ผมค่อนข้างชอบนะ แต่เลอะมาก ๆ แน่นอน ตูดมี Lightning Port ตอนนี้เป็นเวลาชาร์จก็จะมีไฟขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบดูดีกว่าว่ามันต่างกันยังไง และควรจะซื้อไหมนะครับ ตัวตูดนี่นะครับ นี่นะครับ คุณสามารถเอาพวกแบบหูฟังที่เป็น มี support Qi charging นะ มาแปะปุ๊บ แล้วมันก็ชาร์จได้เลยตัวนี้นะฮะ มันชาร์จโทรศัพท์ได้ แล้วมันก็ชาร์จ product อื่นที่เป็น support Qi charging นะ ไอตัวนี้ก็ทำได้ ไอตัว 300 บาทก็ทำได้ครับ ไม่ใช่ตัวนั้นทำเดียว เนื่องจากตัวนี้มันมี Lightning ใช่ไหมเวลาคุณต่อกับ iPhone เนี่ย iPhone ไว้แล้วจิ้มตูด เอาสาย Lightning จิ้มเข้าไป มันจะชาร์จ 14 วัตต์ มันจะเต็มเร็วกว่ามากนะครับ แล้วก็มันจะชาร์จเขาเรียก pass through ชาร์จทั้ง2 product เร็วมากนะครับ แต่ตัวนี้ก็แค่ 5 วัตต์ก็จะใช้เวลาหน่อย ปกติที่ผมใช้งี้มาหลายเดือนเนี่ย เวลาจะใช้อะไรต้องกดเปิดตรงนี้ปุ๊บ เปิดแล้วไฟติดนะครับ แต่คืออันเนี้ยมันมีไม่มีปุ่มมันมีอันเดียวเลย แต่คุณก็สามารถดู widget ได้ widget ในโทรศัพท์มันจะบอกเลยนะว่าโทรศัพท์เหลือเท่าไหร่และไอ้ตัวเนี้ยเหลือเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ก็ดีนะฮะใช้ Apple ล้วนๆมันก็จะดีอย่างนี้นะครับ มันดีอย่างหนึ่งมาศึกษามาแล้วว่าการชาร์จ 100%ตลอดเนี่ยจะทำให้แบตเสื่อมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวนี้เวลาใส่เข้าไปจิ้มตูดเนี่ยมันจะชาร์จได้แค่ 90%ถ้าเราอยากจะชาร์จเกิน 90 มันจะมีปุ่มให้กดอย่างเงี้ยกดปุ๊บแล้วมันก็จะชาร์จเต็มได้ มันเป็นข้อเสียของแบตพวกนี้ไง คือมันจะชาร์จ 100%ตลอด ถ้าเราเปิดอยู่มันจะชาร์จเต็มร้อยเต็มร้อยไม่ให้มัน drop ไม่ให้ drop เนี่ยนานๆเข้าแบตอาจจะเสื่อมได้ Apple ตัวนี้ครับ 1,460 mAh หรือมิลลิแอมนะฮะ ตัวนี้ 5,000 มิลลิแอมมันเหมือนจะต่างกัน 3 เท่า แต่จริงๆมันไม่ได้ต่าง 3 เท่าครับ ฝรั่งเนี่ยเขามีการ test เลยว่า 1,460 กับ 5,000 เนี่ยมันต่างกันแค่ไหน มันต่างกันประมาณ 66%ครับ 66%เท่านั้นเอง ของผมใช้ iPhone 12 Pro Max เนี่ยมัน 3,687 mAh นะครับ ซึ่งก็ถ้าใช้ตัวเนี้ยเต็มๆนะชาร์จไอตัวนั้นอะมันได้มัน 50%แต่ถ้าใช้ตัวเนี้ยมันไม่ได้ 100%นะ ไอที่เคลมว่า 5,000 เนี่ยมันได้มัน 75%เห็นไหมฮะ มันต่างกันไม่เยอะ อันนี้ได้ครึ่งหนึ่งอันนี้ 75 นี่ครับ ควรซื้อไหม ถ้าคุณเป็น hardcore Apple นะ แล้วรู้สึกว่าต้องการที่แบบ save แบตเตอรี่ด้วยนะฮะจ่ายแพงกว่า 10 เท่า เพื่อความสวยงามนะครับ ไม่กลัวเลอะนะ ตัวนี้ก็เหมาะมากเลย ไอเนี้ยวัสดุแบบเนี้ยถ้าเกิดโดนความร้อนนานๆผมรู้เลยมันจะต้องแบบเสื่อมเร็วมากนะฮะ แต่มันราคาถูกกว่า 10 เท่า ซึ่งผมก็ใช้งานมาประมาณ 6 เดือนละไม่มีปัญหาเลย ก็คุณก็เป็นคนตัดสินใจแล้วกันครับ อันนี้ให้กี่คะแนน ราคาเนี่ยให้ 6.5 เต็ม 10 ทุกอย่าง material ทุกอย่างนะ ผมให้ 9 เลย ฟีเจอร์ต่างๆที่ save แบตเตอรี่ทุกอย่างเนี่ยก็ให้ประมาณ 8.5 นะครับ overall ก็ประมาณ product 7.5 หรือ 8 เต็ม 10สำหรับผมก็ถือว่าโอเคทีเดียว นี่เลย Apple MagSafe Battery Pack จ้ะโดนปะ ไปแล้วครับพี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็ดีๆจะค่อยมีความหมายถ้าคุณนั้นยังไม่เข้าใจ